คลิปนี้จะแนะนำวิธีการรีดขอบกระโปรงนะคะ อันนี้จะเป็นขอบตรงกรณีที่เราเข้าขอบตรงนะคะ ตัดเอวพอดีแล้วก็บวกไม่เกิน 2 นิ้วนะคะ นิ้วครึ่งหรือ 2 นิ้วนะคะ เอวพอดีแล้วก็บวกไป บวกเพื่อที่เผื่อเราจะขยับได้นะคะ แล้วก็ตัดริมสองฝั่งเนี่ยค่ะให้ตรงไปเลยค่ะ แล้วนำมาเย็บติดไปก่อนแถบหนึ่งนะคะ เย็บอย่างนี้นะคะ ผ้าวางข้างล่างแล้วก็ผ้าแข็งวางข้างบนอย่างนี้ค่ะ เย็บให้หัวผ้าเนี่ยขนาดนี้นะคะ เย็บไปก่อนฝั่งหนึ่ง แล้วเราก็มาเดินตัดฝั่งที่ใส่ตะขอตัวผู้นะคะ ฝั่งที่อยู่ทางขวานะคะ อันนี้ฝั่งซ้ายนะคะ เนี่ยฝั่งที่อยู่ทางขวาเนี่ยค่ะ เราก็เดินตัดโดยที่ไม่โดนผ้าแข็งนะคะ แต่ให้ห่างออกมานิดนึงนะคะ ห่างออกมานิดนึง แล้วเราก็ตัดหัวผ้าสักประมาณ 1 นิ้วถึง 1 นิ้วกระเบียดค่ะ แล้วเราก็พับเข้าไปอย่างนี้นะคะ ที่ให้มีหัวผ้าเนี่ยเพื่อที่ตรงนี้จะวางตะขอจะได้เกี่ยวกับเนื้อผ้าได้นะคะ ถ้าตัดหัวผ้าน้อยเราจะต้องเกี่ยวแล้วไปโดนผ้าแข็งบางทีก็จะทะลุออกมานะคะ ดังนั้นเราก็เผื่อหัวผ้านิดนึง แล้วเราก็นำมารีดอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องเย็บตัดก่อนนะคะ พอเย็บตัดแค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ต้องตัดนะคะผ้าเคมีอันเนี้ยจะปูกาวจะเป็นเคมีที่มีกาวหรือไม่มีกาวก็ได้นะคะ แต่ว่าเข้าขอบตรงแบบนี้ไม่ต้องใช้กาวเลยนะคะ เราจับไล่ผ้าไปอย่างนี้นะคะ ให้เขาพอดีกับขอบ แต่ว่าอย่าให้ตึงนะ เดี๋ยวเวลาเข้าแล้วจะย่น ให้เขาหย่อนนิดๆอะค่ะแล้วก็ตัดหัวผ้าให้เหลือประมาณ 3 กระเบียดหรือ 2 เซนนะคะ เพื่อที่เราจะพับ ถ้าผ้าขอบตัวนี้ผ้าเขาบาง เราก็จะใช้วิธีพับ ถ้าเจอกรณีผ้าที่หนาเหมือนผ้าฝ้ายแบบนี้ เราพับไม่ได้เราก็จะใช้วิธีกุ้นนะคะ กุ้น คุ้นตรงส่วนที่พับลงมาเนี่ยค่ะหรือจะโค้งก็ได้นะคะแล้วแต่ แต่อันนี้ผ้าเขาบางเพราะว่าเป็นเนื้อชีฟองอะค่ะ แล้วพอเราตัดแล้วนะเราก็พับขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องให้ตึงจัดนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาไปเข้าก็ เข้าแบบอม ไม่ต้องเนานะคะ พอเรารีดหัวผ้าแบบนี้เนี่ยอันนี้คือด้านในนะเราก็จับเข้าไปข้างในอย่างนี้ได้เลยค่ะ เพื่อให้เขาคม ไม่ให้เขาคลายตัวออก อย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาเดินตัดฝั่งนี้นะคะ เดินตัดฝั่งปลายเนี่ยค่ะแล้วก็ตัดหัวผ้าให้เหลือนิ้วกระเบียดเช่นกันนะคะแล้วทีนี้เราก็มาช็อก ระดับเอวว่าเอวจากหัวถึงปลายเนี่ย เท่าอยู่ตรงไหนนะคะแล้วเราก็พร้อมที่จะเข้ากระโปรงได้เลยค่ะ ตอนนี้จะเข้าขอบแล้วนะคะ ขอบตรงเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราเดินตัดตรงนี้แล้วนะคะเราก็ทำตำแหน่งมาร์กเอวไว้ แล้วก็จุดครึ่งหนึ่งของเอว นะคะ เอวเท่าไหร่เราก็ mark ไว้ค่ะถ้า29ครึ่งหนึ่งก็เป็น14ครึ่งนะคะเราก็ mark ไว้ แล้วทีนี้เราเดินจากตรงนี้ก่อนค่ะ เราไม่ได้เดินจากจุดนี้นะคะ ให้เลยมาสัก3กระเบียด แล้วก็เดินรอบเนี่ยเลยค่ะ อันนี้ด้านใน นะคะเราจะเดินกดคิ้วเข้าไปก่อนเลยค่ะ กดคิ้วประมาณ1กระเบียดนะคะ จนมาถึง เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเข้ากระโปรงละจะเข้าขอบละโดยที่เราจะไม่เนานะคะ พอใกล้ถึงจุดนี้นะคะ เราก็นำกระโปรงตัวนี้เป็นกระโปรงพีชค่ะ กระโปรงพีชเนี่ยจะไม่นำซิปใส่กับตัวกระโปรงนะคะจะให้ซิปเนี่ยอยู่กับซับใน นะคะ ซิปเนี่ยจะอยู่ที่ซับใน ใช้ซิปธรรมดานะคะ แล้วก็ตัวพีทเนี่ยเราจะใช้ติดกระดุมแปะค่ะ ติดสัก3หรือ4ตำแหน่งนะคะ จะใช้ติดกระดุมแปะ เพราะว่าพีทเนี่ยถ้าเย็บซิปกดเนี่ยเขาจะกระดกนะคะ ทีนี้ เราก็ จะเข้าเอวแล้วนะ ก็พอใกล้ถึงตำแหน่งเนี่ยนะคะ ขอบตัวนี้พี่หงทำใหญ่หน่อยใหญ่ประมาณนิ้วครึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะมีเส้นเอวนะคะ พี่หงจะเดินรูดเอาไว้ แล้วก็มัดเอาไว้ไม่ให้เขาขยับ แล้วก็จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็หันมาค่ะ เดี๋ยวนะ หันมาอย่างนี้ พี่หงขอหันกล้องหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนปัด พอหันมาอย่างนี้นะคะ เราก็ค่อยๆวางอย่างนี้ค่ะ ดูเส้นแนวเอวนะคะ ดูเส้นแนวเอวเนี่ยค่ะ ให้ตรงกับแนวขอบ วางไปอย่างนี้นะคะ คือข้างล่างเนี่ยเรารีดแล้วนะคะ รีดปลายแล้วเนี่ย ดังนั้นเราไม่ต้องไปกังวลแต่ว่าเราจะต้องจับผ้าชิ้นล่างเนี่ยให้ตึงนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเข็มเนี่ยเขาจะดึงผ้ากลับไปนะคะ ดึงผ้าไป กลับมาฝั่งนี้จะทำให้เวลาเข้าแล้วขอบข้างล่างจะไม่พอ ตรงนี้ช้าๆหน่อยนะ เพราะว่าจะเจอตัวซิปอะค่ะ เราก็เย็บไปอย่างนี้นะคะ เย็บไปทีละครึ่งนะคะ จนสุดนะคะ อย่าเย็บชิดจัดนะคะ เย็บให้ห่างมาสัก เกือบ1กระเบียดนะคะ ตัวขอบเนี่ยเขาจะได้ไม่หนีนะคะ ถ้าเราเย็บชิดไปเนี่ยใส่ไปนานๆแล้วบางทีขอบเขาหลุดออกมา ขอบเขาหลุดจากที่เราเย็บบังคับไว้ก็จะทำให้ขอบย่นนะคะ ดังนั้นเย็บให้ใหญ่หน่อย เย็บสัก1กระเบียดค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันรอบเลยนะคะ อันนี้เราก็จับครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยที่เราทำช็อคเอาไว้ขอบกับตัวกระโปรงนะคะ อันนี้เขาเป็นกระโปรงพีชสามารถดึงได้แล้วก็หดเข้าไปได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ